बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย ไทเกอร์ แอลเกิล
ครับ ยี่สิบนาฬิกากับอีกสามสิบเก้านาทีโดยประมาณนะครับนะครับรายการคนเปิดกรรมครับทุกวันอาทิตย์นะครับทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มเรามีเวลาอยู่ด้วยกันประมาณยี่สิบนาที นะครับเสร็จๆนะครับก็ติดตามรับชมรายการของเรานะครับทางช่องนี้นะฮะ พี เอส ไอ จานดำนะฮะช่องหนึ่งห้าเจ็ด นะครับโอ้โห เอส เอ็ม เอส มากันเยอะเลยนะครับก็ส่งเข้ามาฮะ สี่แปดเจ็ด สี่สามศูนย์ศูนย์ฮะพิมพ์ เอส เอส นะครับก็โทรเข้ามาได้ช่วงนี้เราเปิดรับสายวันนี้อาจารย์เปิดกรรมได้นะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด นะครับ ตอบ เอส เอ็ม เอส สักนิดนึงดีไหมครับอาจารย์ นะครับคุณพิภพนะฮะคุณพิภพจูทะพุทธิเกิดปีละกานะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสิบสองรบกวนอาจารย์หม่อมช่วยเปิดกรรมและขอแนวทางแก้ไขขอคำแนะนำเรื่องสัมมาอาชีพขอบคุณมากครับ
อาจารย์ขออนุญาตพูดถึงคุณวิภพเนี่ยครับ
เชิญครับ
เรื่องเรื่องคำแนะนำเรื่องของสัมมาอาชีพ
ครับ
คือหลายๆอย่างที่เขา ผ่านมาตามที่เห็นนะฮะว่า
ครับ ครับ
มันยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับปัจจุบัน
ครับ
คือเรื่องของการอธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำนม
ครับ โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้สิ่งที่ช่วยเขาได้เนี่ยคือเขามีกรรมกับเรื่องของการเลี้ยงชีพ นั่นคือที่พ่อแม่เลี้ยงเขามาเนี่ยด้วยความยากลำบากกับความทุกข์เนี่ยไม่ใช่เขาไม่รักหรือเพราะว่ารักหรือว่าศรัทธาเนี่ยแต่อาจารย์กำลังบอกว่าเรื่องของการทำบุญเนี่ยอุทิศให้กับพ่อแม่
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็ตระกูลว่าข้าพเจ้าเป็นลูกหลานเนี่ยหากมีหนี้กรรมในการเลี้ยงดูที่ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้ประกอบสัมมาชีพปัจจุบันอาจจะติดขัดไม่ประสบความสำเร็จข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้วิญญาณพ่อแม่หรือว่า
ครับ
หรือปู่ย่าตายายที่เป็นวิญญาณเนี่ยได้รับรู้นะครับได้รับทราบถ้าพ่อแม่อยู่ก็เอ่ยคำขออโหสิกรรมกับพ่อแม่เลย
ครับผม ครับผม
ครับผมจะทำให้สัมมาชีพของเขาอะดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับผมคุณพิภพคงจำได้นะฮะที่อาจารย์บอกไว้นะครับ เชื่องเฉลยเชื่อโบราณบานบุรี
ครับ
นอนใต้คือใต้คาน
ครับ
พยายามจริงไหม
อ่าอันนี้คือความคิดเห็นของอาจารย์
ครับผม
นะว่าอาจารย์แยกเป็นสองเป็นละเอียดถามว่าอาจารย์เชื่อไหมเชื่อว่านอนใต้ขือใต้คานเนี่ยจะมีเอ่อเรียกว่าผีอำคำถามนี้อาจารย์คำตอบนี้อาจารย์ไม่เชื่อ
ครับผม ครับ อ๋อครับ
แต่ถ้าถ้าหากว่านอนใต้ขือใต้คานแล้วจะป่วย
โอ
มีอาการต่างๆหรือเกี่ยวกับร่างกายป่วยอาจารย์เชื่อ
้ ครับ
คืออย่างนี้ คนที่นอนใต้ขื่อใต้คาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผีอำหรือไม่อำ
ครับ
แน่ๆจะมีอาการไม่ค่อยมีแรง
อืม
หรือปวดหัว
เพลีย
เพราะอะไรฮวงจุ้ยหรือว่าคานเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมากดทับ
ครับ โอ้
ทั้งๆนั้นมันยังไม่ได้กดทับ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะมันเป็นเงาทอดและยิ่งตอนพระอาทิตย์ส่องหรือส่องเงาขื่อลงมาเนี่ยให้สังเกตได้เลยถ้าเกิดท่านจะลองก็ลองตามที่อาจารย์พูดได้แล้วท่านจะรู้เลยว่านี่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย
ครับ ครับ ครับ
เกี่ยวเรื่องของธรรมชาติซึ่งเป็นอย่างนั้นมันจะเหมือนมีอะไรมาทับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จริงแต่สำหรับว่าคนที่นอนใต้ขื่อใต้คานแล้วโดนผีอำจริงๆที่บอกว่าเห็นเป็นรูปร่างก็ดีเห็นเป็นเงาดำหรือว่าต้องนะโมสามจบแล้วไม่ไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเฉพาะสถานที่นั้นเนี่ยมีวิญญาณอยู่ที่ขื่อที่คาน
ครับ ครับ
หรือมีวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น
ครับ
อยู่ในไม้อยู่ในปูนอยู่ตรงนั้นอยู่ในบ้านหลังนั้น
ครับ
นี่คือสองประเด็นนะอย่างละเอียดนี่คือคำตอบครับ
ครับ ครับนะครับ ก็ได้ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับนะครับ ก็คำตอบจากอาจารย์หม่อมนะครับนะครับศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปดเดี๋ยวตอบอีกสักท่านหนึ่งคนที่ใช้เส้นแชทใน Facebook มาเลยบอกฝากถามอาจารย์หม่อมนิดนึงชื่อนพชนกเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นวันจันทร์นะสิงหาปีศูนย์ห้าอยากถามเกิดปีขานนะฮะเรื่องการเงินบุญกรรมอดีตชาติบ้านที่อยู่เอาครบเลยนะเจ๊เจ็ดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสิงหาศูนย์ห้าปีขาน
อายุเท่าไหร่เนี่ยศูนย์ห้า
ยี่สิบเจ็ดศูนย์ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ใช่ไหม
ห้าสิบเอ็ดประมาณ
ถามว่ามีกรรมอะไรมันก็มีกรรมในเรื่องของ คำว่าความรักก่อน สองมีกรรมในเรื่องของเงินทองใช่
ครับ
ในอดีตชาติมีกรรมเรื่องของความรักติดตามมา
ครับ
ในเรื่องของสัญญากรรมสัญญากรรมที่ว่า
ครับ
ตัวเองเนี่ยมีสัญญากับผู้ชายคนนึงไว้แต่ไม่ทำตามสัญญาเพราะฉะนั้นความรักในชาตินี้ของคนคนนี้นะต้องมีปัญหาที่ผ่านมานะครับสองเรื่องของการเงินตรงนี้เกี่ยวกับแก้วแหวนเงินทองก็มาจากชีวิตที่แล้วเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ
ว่า จะจะชอบเครื่องประดับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีกรรมเรื่องแก้วแหวนเงินทอง
ครับ
ในเรื่องตรงนี้ตัวเองเนี่ย ต้องขออโหสิกรรมว่าหากเคยมีกรรมแก้วแหวนเงินทองของผู้หนึ่งผู้ใด
ครับ
ได้มาด้วยความไม่ถูกต้องเมื่อชีวิตที่แล้วหรืออดีตชาติที่ผ่านมาส่งผลในเรื่องการเงินในปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมซะ
ครับนะครับ
ครับแล้วก็ให้ดูแลพ่อแม่หรือกตัญญูก็จะช่วยเรื่องการเงินเรื่องความรักได้
ครับ คุณดาหวันนะฮะ คุณดาหวันเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาปีสามหนึ่ง เป็นปีนั้นเป็นปีมะโรงนะฮะ เธออยากจะทราบเรื่องดวงชะตาและการเงินจะทำอะไรติดขัดนะ มีกรรมอะไรคะอาจารย์แก้ยังไงคะอาจารย์
อันนี้จะโดดเดี่ยว
ครับ
คืออาจารย์เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีการแต่งตัวที่ดี นะครับเหมือนเป็น เป็นผู้ติดต่อ ในหน้า นะฮะกรรมก็คือเกี่ยวเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัย ส่งผลในเรื่องการในปัจจุบันก็มีกรรมเรื่องของ การซื้อขายที่ดินมาตั้งแต่ชีวิตที่แล้วดันไปซื้อขายที่ดินที่ตัวเองไม่รู้ว่ามันเป็นที่ของธรณีสงฆ์แล้วดันขายได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ขออโหสิกรรมกับสิ่งนี้ซะ
ครับ
ครับ
นะครับคุณกิติยากรจากปทุมธานีนะฮะคุณกิติยากรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ขอทราบวันเกิดครับ
อ่าเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหนึ่งเจ็ด ครับ ปีขาน
ปีขานอยากจะทราบเรื่องอะไรอาจารย์ครับกับอาจารย์ครับ
อ่าตอนนี้มีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีอะครับอาจารย์
ครับ สุขภาพของเธอนั้น มาจากกรรมเก่า จากกรรมเก่าและปัจจุบันกรรมสองอย่างครับ สุขภาพของเธอมาจากกรรมเก่าคือเธอมีกรรมกับคน วางใช้เก่า
ครับ
ส่งผลในสุขภาพให้เธอ เป็นนู่นนี่ หลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเรื่องของร่างกาย เรื่องของการ เรื่องของ ร่างกายเธอเธอจะผอม ลงไม่ได้ถ้าผอมลงนั่นคือส่งผลมากขึ้นเรื่อยๆนะ
อืมครับผม
แล้วน้ำหนักเธอเท่าไหร่
ตอนนี้หกสิบสองครับ
แล้วเดินก่อนเท่าไหร่
อ่ามันอยู่เท่านี้ประมันไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ
เออถ้าอย่าให้ผอมลงไปตอนนี้นะ
ครับ
ที่กรรมด้วยการทำบุญว่าเคยมีกรรมกับนะฮะสองและนักโทษ ที่ข้าพเจ้าได้ทำให้ท่านต้องเจ็บปวดไหล่นะครับอาหารการกินที่มันไม่ ไม่สะอาด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม พูดงี้นะ
ครับผม
อ่าส่วนเรื่องอีกเรื่องอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
ครับอยู่กับเธอป่ะ
อ่าอยู่อยู่ต่างจังหวัดครับอาจารย์
แล้วเธอไปหาท่านไหม
อ่านานๆได้ไปทีนึงนะครับ
ทำไมต้องนานด้วยล่ะ
อ่าโทรโทรคุยอยู่ครับ
อืมและเธอเคยเคยบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยเกิดมาเนี่ยยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเลย ขอให้คุณพ่อแม่เนี่ยอโหสิกรรมกับลูกด้วยให้พรลูกด้วยเพื่อให้การเงินของลูกเนี่ยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเอานำคำพูดนี้ไปพูดซะ
ก็คือไปพูดกับอ่าพ่อแม่โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพูดกับพ่อแม่
อืม
เรียกว่าเป็นเป็นเป็นกรรมที่เกิดจากการเลี้ยงดูหรือว่าค่าน้ำนม
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเธอไม่ไม่ไม่รักไม่ใช่ฉันไม่ได้ว่าเธอแบบนั้นแต่เธอต้องกล่าวคำนี้ออกไป
อืม
เข้าใจไหม
ครับครับผม
เออนั่นแหละ ครับ
โอเค โอเคนะครับ
อ่าอาจารย์ครับอีกนิดนึงครับ
อาเชิญนะเชิญเชิญ
แล้ว ฮัลโหล
เชิญครับเชิญเชิญ
อ่าอาจารย์อีกนิดนึงอ่าในส่วนของเรื่องสุขภาพที่อาจารย์บอกนี้ก็หากินให้ใช่ไหมครับ
ได้นั่งกรรมฐานก็ได้เพราะอดีตชาติเธอเกี่ยวข้องกับนักโทษเกี่ยวข้องกับอาหารที่ให้นักโทษเกี่ยวข้องกับคนใช้และอาหารที่ให้คนใช้
ครับผม
ครับผม
โอเค
ครับ
รักษาสุขภาพนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
กลับไปเยี่ยมบ้านบ่อยๆนะคร
คัรับผม
บ
ครับขอบคุณมากครับผม
พ่อแม่รออยู่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับนะครับคุณพนิดานะฮะเธอเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสิบคำถามเธอถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับพญานาค
ครับ
คุณพนิดา
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันหนึ่งศูนย์
อืม โอเค เกี่ยว
ครับ
เกี่ยวข้อง
ครับ
ใช่ เกี่ยวข้องอย่างไร เกี่ยวข้องในเรื่องของความศรัทธา
ครับ
เคยบูชาพญานาคราชมาตั้งแต่ชีวิตที่แล้ว
ครับ
เรียกว่าบูชาและศรัทธาในชาตินี้จึงมีสัญญากรรมหรือสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับพญานาคเข้ามาในจิตในใจ แล้วเหมือนรู้สึกศรัทธา
ครับ
หรือจะมีนิมิตเกี่ยวข้องกับพญานาคราชจะต้องเกิดกับบุคคลนี้แน่ๆ
ครับ
หรือได้เห็นงูบ่อยหรือว่าเกี่ยวกับเนี่ยทั้งหมดเลย
ครับ
นี่คือสัญญาที่ส่งมา เพราะฉะนั้นคือเกี่ยวคือการบูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีการบูชาในชาตินี้
ครับ
ในทางที่ถูกต้องนะ
ครับ
และต้องปฏิบัติด้วย
ครับ
ครับ
คุณพนิดาถ้ามีโอกาสเรียนเชิญไปนครพนมกับอาจารย์นะฮะ <coughs> คุณวริษาไมตรีวงศ์เธอเกิดวันพฤหัสที่สิบสองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบปีนั้นตรงกับปีมะเส็ง นะครับตอนอายุสิบขวบเนี่ยฮะสิบกว่าขวบเนี่ยได้ฝันเห็น นะครับครั้งแรกนะครับท่านขึ้นมาจากแม่น้ำเลยสงสัยจะเป็นพญานาคแล้วหนูไม่รู้จักเรียกในฝันว่างูมีหงอนหงอน
อืม
และฝันอีกหลายต่อหลายครั้งครั้งล่าสุดเดือนที่แล้วฝันเห็นงูตัวใหญ่มากขึ้นมาจากบ่อน้ำข้างบ้าน
อืม
สั้นๆแค่นี้เลยแล้วหายไปเลย ของจริงหรือของปลอมแทนคุณคุณบริษาก่อน
อายุเท่าไหร่อ่ะนี่มันสี่สิบแปดห้าสิบแปดสามสิบกว่า
สามสาม
เกี่ยวข้องคนที่เกี่ยวข้อง ก็คือหมายว่าที่บ้านอยู่คือมาฝันอีก
ครับ
ที่มาเดือนที่แล้วเหมือนท่านมาปกป้องคุ้มครองให้รู้มันเป็นสิ่งสิ่งนั้นเป็นการรู้เฉพาะตนพิสูจน์อย่างนี้สิ
ครับ อืม
พิสูจน์ในการถือศีลห้า
ครับ
และอธิษฐานว่าหากชาติภพหนึ่งชาติไป ข้าพเจ้ารักษา พญานาคราชที่ข้าพเจ้าได้ฝันและส่งผลกลับมาให้ข้าพเจ้าได้อ่านให้ว่าเป็นจริงคือเรื่องความเป็นอยู่เรื่องอะไรก็ได้ที่เธอลองอธิษฐานของ
ครับ ครับ
ครับผม
โอเคเออคนนี้น่าสนใจนะดิฉันเกิดวันพุธที่สองสิงหาปีสองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
ใช่ ถูกกลั่นแกล้งโดนใส่ร้ายเสียชื่อมาร่วมสามปีอีกนานแค่ไหนถึงจะได้ชีวิต คืนความท้อใจมาก
อายุเท่าไหร่
ปีหนึ่งศูนย์เหมือนกัน หนึ่งศูนย์เมื่อกี้สามสิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ สี่สิบแปดนะ
แปด สี่สิบแปด อ่า คนเนี้ยทำดี เรียกว่าตนหรือหา
ครับ
ว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ
ครับ
นะครับก็จะ อโหสิกรรมว่า อดีตชาติข้าพเจ้าเคยมี ผ้า แยก
ครับ
นะเหลืองผ้าขาวคือสมมติสงฆ์และผู้เป็น
ผมรู้ว่าท้อเป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่อมต้องอดทนนะครับนะครับคุณอาทิตย์ครับจากแม่กองเอ้ยจากมหาชัยสมุทรสาครคุณอาทิตยา ขอเสียงดังนิดนึง เดือนปีปีนักษัตริย์และเรื่องที่ถามครับ
ค่ะวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย
อยากจะทราบอะไรครับ
การได้
ค้าขายอายุเท่าไหร่เนี่ย
ทำไหม
อาจารย์พูดได้ไหมที่เป็นอาชีพเธอเปลี่ยนมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็บางทีมันเบื่อ อยากจะ ทำ แบบ
ที่จะทำอยู่มันมันมัน แล้วเธอจะเปลี่ยนเพราะว่าอะไรไม่พอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าบางทีมันอึดอัดกับคน
เดี๋ยวคุณ
อึดอัดกับคน
อ๋อเธอจะเปลี่ยนเพราะนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
คือชะตาดวงของเธอเนี่ยมันมีกรรมกับเรื่องของคำว่าคนความเข้าใจนึกออกไหมฮะ หรือการที่ไม่ได้รับความจริงใจความหมายนะ เพราะฉะนั้นมันสมมติกับสมมติกัน ไม่ได้อย่ายศถาสักตังต้องทรมานกับคำสั่งที่ไหนของการมีปัญหากับคน
ค่ะคนที่
ที่ได้ผลกับคนนี้
ครับผม
นี่คือ
โอเค
นะครับ
เรามี ที่ประมาณเนาะแต่ขึ้น
หรือไปก็ไปเจอที่นู่นทะเบียนครับ
อะไรสั้นๆให้ลูกศิษย์ลูกหา
อาจารย์พูดเรื่องความศรัทธาไปแล้วสร้าง ที่เห็นท่านอาจารย์และพิจารณาอย่าเพิ่งเชื่อนะคิดและพิจารณาด้วยปัญญาท่านเองว่าทุกวันนี้ที่ท่านเห็นในการทำบุญแม้ทั้งตัวท่านเองท่านรู้สึกอย่างที่อาจารย์เห็นหรือเปล่าว่า ทำบุญพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ไม่มี พระพุทธองค์เองก็ต้องมาอยู่ในป่า
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมนะนั่นคือข้อแรกแต่พระพุทธองค์สอนออกมาเองว่าการทำบุญนั้นต้องอนุสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่คือความมีเมตตากรุณา
ครับ ครับ ครับ
ทั้งเป็นพระและไม่ใช่พระ
ครับใช่
และ ไม่ใช่ว่าท่านทำบุญกับพระผิด
ครับ
การการ การพูดตรงนี้กำลังหมายความว่าให้ท่านบุญ เลือกว่า หรืออะไรให้ท่านเห็นและอยากจะทำกับพระก็ทำ
ครับ
แต่อย่าอย่าเน้นไปว่าจะต้องไปที่นี่ที่นี่
ครับ ครับ
ที่ทุกที่เหมือนกันหมดหลวงพ่อปรีชาครูบาอาจารย์ของ
ครับ ครับ
สอนอาจารย์มาแบบนี้เช่นกัน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์เนี่ยไปถามได้ว่าท่านไม่เคยบอกว่าต้องมาทำบุญที่วัดนี้
ครับ
ถ้ามีโอกาสทำบุญให้สร้างบุญณเวลานั้นเลย
ครับ
ไม่ต้อง กับใครก็ได้ทำกับกับคนได้
ครับ
นั่นเองนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้ในเรื่องของการทำบุญปัจจุบัน
ครับผมนะครับก็เรื่องการทำบุญของอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์นะครับนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับอย่าเลือกที่เลือกทางครับขอให้ทำด้วยจิตด้วยใจจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์หม่อมนะครับที่ให้ความรู้เมื่อกี้ตอนอาจารย์บอก
ครับผมครับ
ไปญี่ปุ่นนึกถึงผมแวบเข้าไปในหัวเลยนึกถึงญี่ปุ่น ไวเหลืองมิยาบิ <laughs> เอาขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสายขอบคุณสายตาทุกผู้เอ้ยผู้ทำรายการ เดี๋ยวเดี๋ยว บี เอส ซี Cosmetology แฟชั่นขนตาปลอม บี เอส ซี บายพนัดดาน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เรือนผู้รักทุกคนขอบคุณทุกสายขอบคุณสายผู้ ใหม่
धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।